สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับมา พบกันนะครับใน วันนี้วันจันทร์นะครับวันทำงานนะครับก็ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับห่างหายกันไปหลายวันนะฮะ ลงหลังจากลงสรุปบนล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ติดภารกิจนะครับเรื่องงานนะครับเรื่องงาน ที่บ้านกับงานที่ทำงานนะฮะก็รู้สึกเหนื่อยๆครับก็เลยขอ หยุดพัก สัก 2-3 วันนะครับก็ หายเหนื่อยแล้วครับก็มาลงเลขให้สมาชิกเหมือนเดิมนะครับต้องขออนุญาต ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนนะฮะผมอยู่ที่ทำงานนะครับ ก็บางทีกลับไปบ้านแล้วไม่มีเวลาลงเลขให้สมาชิกนะครับพอมาที่ทำงานเนี่ยก็จะมีเสียงอื่นๆเข้ามาแทรกนะครับเสียงเครื่อง ปั๊มลมนะครับเสียงการเป่าลมต่างๆนะครับ วันนี้ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะนำเด่นล่าง2สูตรที่ผม คิดขึ้นมาใหม่คำนวณขึ้นมาใหม่มาฝากให้กับสมาชิกนะครับมาฝากให้กับสมาชิกนะฮะเป็นแนวทางนะครับ ในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับไม่รู้ว่าสูตรจะเดินต่อหรือ หยุดชะงัก นะครับก่อนอื่นนะครับมา ฟังคำเตือนครับ ช่องคนค้นเลขนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องคนค้นเลขนะฮะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะครับข้อมูลในช่องใช้เป็นเพียงแนวทางให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเช่นกันนะฮะ มาดูครับ ในส่วนของเด่นล่างนะครับเด่นล่างที่ผมคำนวณขึ้นมาใหม่นะครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับเมื่อคืนนี้เลยนะครับ นะฮะนั่งคำนวณไปหลับไปนะฮะ ก็อยากจะ ได้สูตรมาเก็บไว้เยอะๆนะครับมาแบ่งปันให้กับสมาชิกนะฮะ ก็มาดูกันในสูตรแรกนี้นะครับสูตรนี้ก่อนเนาะนะครับ นะฮะ เป็นล่างสูตรใหม่นะครับใช้ร้อยหน้าที่1บวกร้อยหน้าที่2นะครับผลออกมาบวก1บวก1นะครับ จะได้เลขทั้งหมด3ตัวนะครับ3ตัวนะฮะ งวดแรกนะครับร้อยหน้าที่1เลข3นะครับ ร้อยหน้าที่2คือเลข8 3บวก8ได้1บวก1แต้มเป็น2บวกเพิ่ม1แต้มเป็น3นะครับ ผลออก15นะครับเลข1เข้าหลัก10นะฮะ งวดต่อมาครับ หลักร้อยหน้าที่1คือเลข6หลักร้อยหน้าที่2คือเลข3 6บวก3บวกกันได้9 เป็น0เป็น1นะครับเพิ่ม1แต้ม1แต้มนะฮะก็จะเป็น901นะครับ ผลสลากออก97นะครับ งวดต่อมาครับ ร้อยหน้าที่1คือเลข6ร้อยหน้าที่2คือเลข2นะครับ6บวก2ได้8เพิ่ม1เป็น9เพิ่ม1เป็น0นะครับผลออก39เลข9เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ ร้อยหน้าที่1คือเลข8ร้อยหน้าที่2คือเลข3 8บวก3ได้11นะครับนับเพิ่ม วางเลข1ไว้นะครับเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น2เพิ่ม1แต้มเป็น3นะครับ ผลออก73นะฮะงวดนี้นะครับ งวดต่อมานะครับ ร้อยหน้าที่1คือเลข2นะครับร้อยหน้าที่2คือเลข8นะฮะ2บวก8ได้10ใช้เลข0นะครับ นะฮะเพิ่ม1แต้มเป็น1เพิ่ม1แต้มเป็น2ผลออก19นะครับเลข1เข้าไปที่หลัก10นะฮะ งวดต่อมาครับร้อยหน้าที่1คือเลข0ร้อยหน้าที่2คือเลข9 0บวก9ได้9นะครับ9เพิ่มไป1แต้มนะฮะเป็น0เพิ่ม1แต้มเป็น1ผลออก05นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดนี้นะครับหลุดนะฮะแต่ผมก็ลงให้นะฮะผมไม่ตัดออกไปนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับว่าสูตรทุกสูตรนะฮะให้เดินดีอย่างไรนะครับต้องมีเข้ามีหลุดนะครับนะฮะ งวดนี้นะครับร้อยหน้าที่1คือ7ร้อยหน้าที่2คือ2นะครับ7บวก2ได้9เพิ่ม1เป็น0เพิ่ม1เป็น1นะครับผลรางวัลออก56นะครับงวดนี้หลุดไปนะฮะ งวดนี้หลุดไปนะครับ งวดต่อมาครับร้อยหน้าที่1นะฮะคือเลข1ร้อยหน้าที่2คือเลข0นะฮะ1บวก0ได้1เพิ่ม1แต้มเป็น2เพิ่ม1แต้มเป็น3นะครับผลออก18เลข1เข้าหลัก10นะฮะ งวดถัดมาครับร้อยหน้าที่1คือเลข3ร้อยหน้าที่2คือเลข0นะฮะ3บวก0ได้3นะครับเพิ่ม1แต้มเป็น4เพิ่ม1แต้มเป็น5ผลออก14เลข4เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ ร้อยหน้าที่1คือเลข8นะครับร้อยหน้าที่2คือเลข6 8บวก6ได้14นะครับวางเลข4ไว้นะครับเพิ่ม1แต้มเป็น5เพิ่ม1แต้มเป็น6นะครับผลรางวัลออก4 5นะครับเลข4เข้าไปที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาครับร้อยหน้าที่1คือเลข6ร้อยหน้าที่2คือเลข1นะฮะ6บวก1ได้7เพิ่ม1แต้มเป็น8เพิ่ม1แต้มเป็น9นะครับผลรางวัลออก17เลข7เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ ร้อยหน้าที่1คือเลข0ร้อยหน้าที่2คือเลข0 0บวก0ได้0เพิ่ม1แต้มเป็น1เพิ่ม1แต้มเป็น2นะครับ ผลรางวัลออก29นะครับ เห็นไหมครับ งวดต่อมาครับที่จะถึงนี้นะฮะวันที่16กรกฎาคมนี้นะครับสูตรนี้นะฮะ ร้อยหน้าที่1คือ7ร้อยหน้าที่2คือ0นะครับ7บวก0ได้7เพิ่ม1แต้มเป็น8เพิ่ม1แต้มเป็น9นะครับ นะฮะก็ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่อย่างไรนะครับในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ให้เด่นที่7 8 9นะครับนะฮะถ้าวัดกันในส่วนของเลขดับนะครับ เลขดับนะฮะ3ตัวนี้ก็ดับทั้งหมดนะครับดับทั้งหมดเลยนะครับ3ตัวนี้นะฮะ มีความเป็นไปได้2ประการนะครับ1ดับหลุด2สูตรหลุดนะครับ ถ้าสูตรหลุดนะฮะถ้าสูตรหลุดนะครับ สูตรหลุดก็คือดับเดินนั่นเอง ถ้าดับเดินนะครับถ้าดับเดิน นะครับ3ตัวนี้ โดยเฉพาะ8และ9เนี่ยนะครับสำหรับดับผมนะฮะ8และ9เนี่ยไม่น่าจะมานะครับ ถ้าดับเดินนะแต่ถ้าดับไม่เดินตัวที่คาดว่าน่าจะมาที่ชนกันเยอะๆนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับ เลข8นะครับชนกันเยอะเลยนะครับ นะฮะ อ่ะเรามาดูกันในสูตรที่2นะครับสูตรที่2กันเลยนะครับ นี่นะครับ เด่นล่างสูตรใหม่เหมือนกันนะครับใหม่ทั้งคู่เลยนะครับแล้วได้เลขไม่ชนกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับชนให้ดูนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก6คงที่นะครับผลออกมาเท่ากับ x นะครับลบ2เท่ากับ x ลบ1เท่ากับ x จะได้เลขทั้งหมด3ตัวเลขนะฮะ อ่ะมาดูกันครับ งวดที่เข้างวดแรกนะฮะ ผลรางวัลออก19นะครับ1บวก9บวก9นะครับบวก6คงที่นะครับ ผลออกมาได้ อ่ะผมบวกให้เลยนะครับ1บวก9ได้0 0บวก9ได้9 9บวก6นะครับได้5 5ลบ2เหลือ3 3ลบ1เหลือ2ผลออก1 5นะครับเลข5เข้าไปที่หลักหน่วยนะฮะ นะครับงวดต่อมาครับ1บวก5ได้6 6บวก5ได้1 1บวก6ได้7 7ลบ2นะครับเหลือ5 5ลบ1เหลือ4ผลออก9 7เลข7เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ9บวก7ได้6นะครับ6บวก7ได้3 3บวก6ได้9 9ลบ2เหลือ7นะครับ7ลบ1เหลือ6ผลออก3 9เลข9เข้าหลักหน่วยนะฮะ งวดต่อมานะฮะ3บวก9ได้12นะครับ ใช้เลข2 2บวก9ได้11ใช้เลข1นะครับ1บวก6ได้7 7ลบ2เหลือ5 5ลบ1เหลือ4ผลรางวัลออก7 3เลข7เข้าหลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ 7บวก3ได้10ใช้เลข0 0บวก3ได้3 3บวก6ได้9 9ลบ2เหลือ7 7ลบ1เหลือ6นะครับ ผลรางวัลออก19เลข9เข้าหลักหน่วยนะฮะงวดต่อมานะครับ1บวก9ได้10ใช้เลข0นะครับ0บวก9ได้9 9บวก6คงที่นะฮะได้5 5ลบ2เหลือ3 3ลบ1เหลือ2นะครับผลรางวัลออก05เลข5เข้าหลักหน่วย นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก5ได้5 5บวก5ได้10ใช้เลข0นะครับ0บวก6คงที่ได้6 6ลบ2เหลือ4 4ลบ1เหลือ3ผลรางวัลออก5 6เลข6เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก6ได้11ใช้เลข1 1บวก6ได้7นะครับ7บวก6ได้3 3ลบ2เหลือ1 1ลบ1เหลือ0นะฮะผลรางวัลออก18เลข1เข้าหลัก10นะฮะงวดต่อมานะครับ1บวก8ได้9 9บวก8ได้17ใช้เลข7นะครับ7บวก6ได้3นะฮะ3ลบ2เหลือ1 1ลบ1เหลือ0นะครับ ผลรางวัลออก14เลข1เข้าหลัก10นะฮะ งวดต่อมาครับ1บวก4ได้5 5บวก4ได้9 9บวก6ได้15ใช้เลข5 5ลบ2นะครับเหลือ3 3ลบ1เหลือ2ผลรางวัลออก4 5เลข5เข้าหลักหน่วยนะฮะ งวดต่อมาครับ4บวก5ได้9 9บวก5ได้14ใช้เลข4 4บวก6ได้10ใช้เลข0 0ลบ2เหลือ8 8ลบ1เหลือ7นะครับ7ครับเข้าหลักหน่วยผลรางวัลออก17นะครับงวดนี้นะฮะ งวดต่อมาครับ1บวก7ได้8 8บวก7ได้5ได้15ใช้เลข5นะครับ5บวก6ได้11ใช้เลข1 1ลบ2เหลือ9 9ลบ1เหลือ8ผลรางวัลออก29เลข9เข้าหลักหน่วยนะฮะ ในงวดนี้ที่จะถึงนี้นะครับ2บวก9ได้11ใช้เลข1นะครับ1บวก9ได้0ใช้เลข0 0บวก6ได้6นะครับ6ลบ2เหลือ4 4ลบ1เหลือ3นะฮะในสูตรเด่นล่างสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ ได้เลข6 4 3นะครับ2สูตรนี้ได้เลขไม่ชนกันนะครับสูตรที่1ได้7 8 9นะฮะสูตรที่2ได้6 4 3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะวางแบบนี้นะครับ ผมจะจับให้นะฮะในสูตรนี้นะครับผมจะจับให้นะฮะ ถ้าใครชอบก็นำไปใช้นะครับ นี่ครับโกปุ่นนะฮะ ผมวางโกปุ่นไว้ที่หลัก10นะครับนะ ก็จะมีเด่นที่6 1 7 2 3นะครับ6 1 7 2 3สำหรับ10ล่างนะที่ผม วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า10ล่างเป็นชุดนี้นะครับหน่วยล่างก็จะมี4 5 8 9 0นะครับ4 5 8 9 0นะครับถ้าเด่นโกปุ่นนะฮะไม่จับกันเองนะครับในนี้นะส่วนใหญ่โกปุ่นนะครับจะไม่จับเลขกันเองในนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับแต่ก็มีนะครับเป็นบางงวดที่ เลขเด่นของโกปุ่นจับกันเองในนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะจับระหว่างตรงข้ามกันระหว่างตัวเด่นนะครับ ถ้าผมวางแบบนั้นแล้วนะครับก็จะ นะครับนี่6เด่นสุดนะครับผมก็จะวาง6ไว้ไปที่หลัก10นะฮะ ก็จะเป็น6 7 6 8 6 9นะครับ6 7 6 8 6 9นะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ตัวต่อมานะครับเลข4นะฮะ ในสูตรของ นี่ครับเลข4กับเลข8นะอยู่หลักหน่วยด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมจะวางแบบนี้นะครับผมจะวางเอาเลข4ขึ้นก่อนนะครับนะฮะ ก็จะเป็น โอ้ นะครับ เอาวางแบบนี้เนาะ4 7 4 8 4 9ผมจะวาง7แล้วก่อนนะครับ7 4นะครับ 7 4แล้วก็48 49นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่า7อยู่ในหลัก10ของโกปุ่นนะฮะผมก็จะวางเลข7ไว้ด้านหน้านะครับแต่สำหรับ2ตัวนี้2ชุดนี้นะครับเลข4กับเลข8เลข4กับเลข9เนี่ยอยู่ในชุดของหลักหน่วยนะครับผมเลยนำเลข4มาวางไว้ด้านหน้าหลัก10นะฮะ นะครับ ตัวต่อไปครับเลข3เนาะ เลข3เนี่ยนะครับอยู่ในชุดหลัก10ของโกปุ่นนะครับผมก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับ37 38 39นะครับ นะฮะก็จะได้ทั้งหมด9ชุดนี้นะครับ9ชุดนี้เป็นสูตรใหม่แกะกล่องนะฮะนะครับเป็นสูตรใหม่แกะกล่องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต้ม เรานะฮะ5 6 7 8 9 0นะครับ6 7แต้ม3นะครับ6 8 6 8แต้ม4 6 9แต้ม5นะครับ74แต้ม1 8 4 48แต้ม2นะครับ49 49แต้ม3 37แต้ม0 38แต้ม1นะครับ39 39แต้ม2นะฮะ ก็ถ้าแต้มเด่นเราคือ5 6 7 8 9 0นะฮะ เพราะฉะนั้นเลขที่เข้าเกณฑ์นะครับก็จะมีแค่5 6 7 8 9 0ก็จะมีชุดนี้ครับ69นะครับ69กับ37นะครับ นะ69กับ37นะครับในชุดนี้นะครับ ถ้าเอา ตัววิ่งนะครับตัววิ่งมา จับนะครับก็จะ มีชุดเลข6กับเลข4นะครับ เลขวิ่งผมนะวิ่ง6วิ่ง4นะครับงวดนี้นะครับเลขวิ่งผมนะ6กับ4 6กับ4ก็จะมองชุดนี้ครับ ชุดนี้กับชุดนี้ แต่ถ้ามองตัดดับชุดนี้ดับทั้งหมดนะครับ ดับหมดเลยนะฮะ นะครับก็เก็บไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะฮะ นะครับถ้าสมาชิกชอบเลขในสูตรนี้นะครับชอบเลขสูตรนี้ก็นำสูตรนี้ไปใช้นะฮะ นำสูตรนี้ไปใช้นะครับเป็นเด่นล่างใหม่นะครับเด่นล่างใหม่เลยนะครับทั้ง2สูตร เลขไม่ชนกันนะครับผมก็เลยจับประกบกันนะฮะก็จะได้เลขประมาณนี้ตรงๆนะครับ ตรงๆนะครับ9ชุดนะครับตรงๆตรงๆ9ชุดเลยนะครับ อ่ะ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้ครับ9ชุดนี้นะฮะ โอเคสำหรับ คลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะหวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับนะฮะไม่มากก็น้อยนะฮะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางกันไปนะฮะ ช่วยเหลือกันไปนะครับผมมีอะไรที่ช่วยสมาชิกได้ผมก็จะช่วยทุกอย่างนะครับในส่วนของการคำนวณนะครับในส่วนของสูตรต่างๆนะฮะ มีเด่นล่าง เด่นบนต่างๆเนี่ยผมก็จะนำมาลงไว้นะครับเผื่อสมาชิกมาเปิดย้อนหลังดูเลขเข้าสมาชิกก็นำไปต่อยอดกันได้เลยนะฮะนะครับผมไม่หวงสูตรนะครับนำไปใช้กันได้เลยนะฮะ นะครับ ก็ ขออนุญาตลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด -19 สวัสดีครับ